สวัสดีค่ะเบลล่าเองนะคะเบลก็ต้องขอบคุณอีสานโพลนะคะ แล้วก็คนอีสานคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกๆคนเลยนะคะ ที่โหวตให้เบลเป็นนางเอกแห่งปีค่ะ ขอบคุณมากๆจริง ๆนะคะแล้วคิดถึงมากค่ะอยากจะกลับบ้านมากเพราะความจริงอ่ะเบลก็เป็นลูกหลานคนอีสานเหมือนกันแม่เบลเป็นคนจังหวัดนครพนมนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนำเด้อขอบใจหลายๆขอบคุณค่ะ
แรกของช่วงนี้ไปร่วมแสดงความยินดีกันเลยค่ะน้องเบลล่าราณีค่ะ
แล้วก็
ที่ล่าสุดได้รับผลโหวตนะคะ เป็นพระเอกนางเอกแห่งปีประจำปี 2564 จากอีสานโพลค่ะ อีสานโพลค่ะ ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสานคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เปิดเผยผลสำรวจเรื่องการเก็บคะแนนครึ่งปีแรกนะคะ รางวัลแห่งปีของคนอีสานปี 2564 โดยมีวัตถุประสงค์ในการสำรวจเพื่อต้องการดูความคิดเห็นของคนภาคอีสานค่ะ เกี่ยวกับบุคคลองค์กรและผลงานที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งปี ในสาขาต่างๆ 13 รางวัลนะคะ ซึ่งก็ได้มีการทำผลสำรวจระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึงวันที่ 7 สิงหาคม 2564 ค่ะ จากกลุ่มตัวอย่างอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 1,105 คนในเขตพื้นที่ภาคอีสานค่ะ
นางเอกแห่งปีนะคะ ก็ตกเป็นของทนายทิชาหรือว่าเบลล่ารานีค่ะ มาแรงนะคะ คว้าคะแนนโหวตอันดับ1ไปครองค่ะ ด้วยคะแนนร้อยละ 15.5